เฮ้ยพี่หม้อสวัสดีครับ
เอ้ย
เฮ้ยผมฟาร์มบ่อยขึ้นดิผมฟาร์มบ่อยขึ้นนะดิ
เอ้ย
งงดิงงดิไอ้นาจาฟาร์มบ่อยเกินพี่หม้องง
มานานยังอ่ะ
อะไรนะ
มานานยัง
นานแล้วตั้งแต่เที่ยง
เอ้ย ว่ะ
<coughs>
ความบ่อยขึ้นนะ อะไรเต็มยังอ่ะ
อะไรนะ
ฟาร์มเต็มยัง
กล้วยเต็มตู้อ่ะตอนเนี้ย
โอ้ย รวยแล้วดิ
ไม่ไม่ไม่รวย
มีเงินเท่าไหร่แล้วในบัญชีอ่ะ อย่าควักอย่าควักโอ้อย่าควักอย่าควัก
เดี๋ยวกล้วย
เออ
<laughs> นี่เราได้คนในครอบครัวเพิ่มอีกแล้ว
ไหนอ่ะ
เขายังไม่เข้ามากัน
อ๋อ เฮ้ยว่ะ
บอกแล้วผมจะมาร้านผมบอกแล้ว
เอ๊ะ อยากอยากได้คอนบ้างอ่ะทำไงดีอ่ะ
อะไรนะได้ได้เดี๋ยวรอผมขึ้นบวกห้าเดี๋ยวผมช่วยเลย
เฮ้ยแต่ว่า
จริง
เนี่ยคือ ตอนนี้เพชรพี่มีอยู่ ห้าห้าเม็ดแล้ว
เพชรฟ้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพชรฟ้า
แล้วพี่ได้เล่นกิจกรรมบ้างเมื่อคืน
ไม่อ่ะพี่ง่วงอ่ะ พี่เป็นปล่อยนอนก่อนอะ เอาไปฟาร์มฟาร์ม
ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรวันนี้เรามาเออ ว่าจะมาซื้อเปล่า เออมาซื้อรถ อาร์ สามสอง นะ คือตอนนี้เรามีเงินแล้วนะทุกคน ตอนนี้คือเรามีเงินห้าแสนแล้วนะท่านผู้ชมเงินพอแล้วตอนเนี้ยเออ นะ แล้วก็อยู่กับไอ้นาจา เนี่ยไอ้นาจา เออ เดี๋ยวรอมาสักครู่เดี๋ยวรอไปรอไปพร้อมกันท่านผู้ชม เดี๋ยว ผมขอฟาร์มสักรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมฟาร์มเอ่อ สักรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะไป หาซื้อ อาร์ สามสอง นะท่านผู้ชม yeah โอเค เอาวะ ครับผม
เจ้าบอลโชว์ใหม่หน่อยเลยไหมพี่
อ่ะ
พี่ต้องไม่ออกพี่หน้าเหมือนโรนัลโดเลยอะพี่
เฮ้ยฮึบเยอะเฮ้ย
อายุประมาณสี่สิบอะพี่
หา
ฮะไม่ไม่ถึงโรนัลโดพี่
อ๋อ
ผมฟาร์มต่อเลยครับพี่
โอเคไปฟาร์มเฮ้ยจุ๊บเฮ้ย
พี่
อ๋อ
ผมฟาร์มเก็บตู้แล้วเนี่ยกล้วยอ่ะ มันค่อยไวอ่ะพี่มีตังค์ติดตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตังติดตัวพี่ห้าแสนแล้วอะ
อันเนี้ยพี่ก็ฟาร์มกล้วยเก็บให้ถึงพันแล้วก็เก็บ แล้วก็เปลี่ยนไปเก็บ กุ้งให้ถึงพันแล้วก็ เก็บองุ่นให้ถึงพันแล้วก็เก็บสตรอเบอรี่ให้ถึงพันอ่ะ แล้วค่อยไปโพลทีเดียวอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าพี่มีตังค์ติดตัวอยู่แล้วนี่
ไม่พี่พี่ว่าพี่จะไปซื้อ อาร์ สามสองอะดิ ห้าแสนอะ
อ๋ออ๋อทำไมทำไมไม่ซื้อรถโลอ่ะ
ไม่เป้าหมายพี่ไง
โอเค
ใช
งั้นผมเอากล้วย่ไปเก็บตู้แล้วนะ
โอเคโอเคแล้วพี่ไปฟาร์มแล้วนะไม่รอแล้วนะ
ครับ ครับผมไว้เจอกันครับ
โอเคไว้เจอกันไว้เจอกันมีอะไรก็โทรมานะโอ้ โอ้ อะไรวะ ท่านผู้ชม เอนาจารย์บอกว่าให้อะไรนะเก็บใส่ตู้ถึงพัน ทุกอย่างเลย ก็คือแบบว่าอย่างละพันอ่ะ อย่างเช่นกล้วยเนี่ยก็เก็บให้มันถึงพัน เก็บใส่ตู้เซฟอะนะทุกคน เย่ แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่รู้ว่า มันก็เท่าเดิมหรือเปล่า หึ มันเท่าเดิมไหม เพราะว่าเราไปทางเส้นทางนี้มันก็ ก็ไปโผล่อยู่ดีหรือเปล่า ไม่รู้แหละ แล้วคือมันไอคอนมันหายไปแล้วมัน แบบนี้อะไอคอนหายไปปุ๊บแล้วมัน ไม่มีใหม่ขึ้นไงเราจะคุยกับคนอื่นยังไงเนี่ย จะคุยกับคนอื่นยังไง ให้ตายเถอะ
ฮัลโหลครับประชาชน ฮัลโหลครับประชาชนได้ยินเสียงหมอไหม
ได้ยินครับ
โอ้ยประชาชนว่างหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
หมอหมอหมอจะฝากไปหาคะแนนเสียงในในนิตยสารประเทศนะ
อ๋อ
หมอทำเสื้ออะไปกดให้หมอหน่อยได้ไหม ได้ไหม อาร์ เอฟ ด้วย
โอเคครับโอเคโอเค
เออที่เป็น เอ็ม ดี นะไปกดให้ เอ็ม ดี นะมีสองคน
อะไรนะครับ
หมอทำกิจกรรมที่แบบกิจกรรมเซิร์ฟอ่ะฝากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยได้เปล่า
ได้ได้
ได้ในนิตยสารประเทศนะนิตยสารประเทศในห้องกิจกรรมกิจกรรมเซิร์ชใช่ไหม
ที่ไหนครับ โอเคครับ
แล้วก็ไปในนั่น แล้วก็ไปที่ห้องแฟชั่น
แฟชั่นโชว์เคส
แฟชั่น showcase แล้วมันจะมีที่เป็น เอ็ม ดี อ่ะสองคน พี่หมอแจมกับหมออองตองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยครับ
ได้ครับได้
บอก บอกเพื่อนมากดด้วยนะคะ
ได้ครับ
ฝากเพื่อนในแก๊งมากดให้ด้วยนะ สามารถแชร์โพสต์ลงในนิตยสารแก๊งได้นะครับ ขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
อะไรวะ <laughs> หมอมาขายช่อง What the fuck อะไรวะ นั่นเป็นงานไป มาขายช่องเฉย นั่นเป็นงานไป โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถึงโพลเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันนานเกินไป นะ เดี๋ยวมันนานเกินไป อ๋อนี่ไง <laughs> เฉย What the fuck
ดูรักเธอที่มองเธอไม่มองทาง
อะไรวะ โอ้ขอบคุณขอบคุณครับช่าง
ครับผมมีอะไรเรียกช่างได้ตลอดนะครับผม
เอาได้เลยครับช่าง
ครับ
โอ้ช่างบริการดีมากเลยช่าง โอ้อย่าควักช่างอย่าควัก ไหนมาดูมาดูมาดู สี่ เบลสี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เย็ด มันโอ้ย อ้อ มันมัน มันมันมีสายฟ้าออกมาปะ
ไม่มีไม่มีไม่ใช่ค้อนท้อ
โอ ค้อนปลอมว่ะ
ค้อนปลอมเนี่ยค้อนปลอมไม่ใช่ค้อนทอ
เออ
พี่ไปฟาร์มอะไรต่อน่ะ ผมยังอยู่กุ้งต้องเก็บกุ้งให้ถึงสองพันตัว
ก็จะ โอ้โห ขยันจังอะ
อันนี้ได้แล้วร้อยตัว
เย็ดเอาว่ะ ชาติไหนจะถึงสองพัน
เหี้ย
เดี๋ยวพี่จะไปโพลนี่แหละโพลไปปุ๊บก็จะไปซื้อ อาร์ สามสองมาโชว์
เฮ้ยเยสอาสามสองเลยเหรอ
เออ
แอะ
เอ๊ะ อ่ะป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 ะ
ป่ะป่ะป่ะตั้งใจฟาร์มนะพี่
โอเคน้องขอบคุณมากน้องอุ้ย ถึงที่โพแล้วครับท่านผู้ชม มาจ้ามาโพกัน เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนโพเสร็จเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันเร็วเออเดี๋ยวมันเร็วสั้นเดี๋ยวมันนานเกินอ่ะ เจอกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็เราโพเสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้เรา มาขายกันนะท่านผู้ชม เออนั่นแหละ <laughs> ถึงเวลาเราต้องมาขายแล้วครับ กระตุกมากเลยไม่ไหวโอ้ยคอมกู ไม่ใช่อะไรนะท่านผู้ชมมัน ซี พี ยู มันกากมากตอนนี้ ซี พี ยู มันเก่าท่านผู้ชม การ์ดจอไม่ใช่อะไรหรอกการ์ดจอมันก็ได้อยู่อะ แต่ว่า ซี พี ยู นี่ดิมัน มันไม่ไหว มันบอกว่ามันไม่ไหวแล้วมันเหนื่อย ฉันอยากได้ ซี พี ยู ใหม่ท่านผู้ชม ฝากเงินก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวถึงเวลา เอ้า เออขึ้นช้ามากเลยหน่วงหน่วงชิบหาย what the fuck ฝากสักสามหมื่นเนาะเดี๋ยวเราไปไปไอจะไปซื้อข้าวกัน นะท่านผู้ชม
กาแฟราเมงคะ
ผมว่าจะสั่งราเมงอะครับ
กี่ถ้วยครับ
สิบถ้วยครับ
เอาแบบ อร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะ
เอาแบบอร่อยมากๆครับ
ได้เลยคุณหมอเลยคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ซื้อ ราเมงกับสาวไปเรียบร้อยนะท่านผู้ชม เอามาสิบถ้วยนะ <laughs> โอเค ผม เบื่อมากเลยในการที่ต้องแบบว่า เข้าเข้าออกออกเซิร์ฟนี่ แย่ว่ะ มันยังไงไม่รู้มันไม่โหลดอันนี้ให้มันจู่ๆก็คือแบบว่าไอคอนพวกไอคอนหลอดเลือดอะไรอย่างเงี้ยมันหายอะครับท่านผู้ชมมันเป็นเพราะอะไรอะอยากรู้มากเลยอะ จู่ๆมันก็หายไปเลยอะผมงงมากเลยนะท่านผู้ชม เราก็ท้อแท้ไงเหนื่อยด้วยไงเออ กว่าจะเข้ามาเข้าเข้าออก what the fuck ฉันละท้อแท้ โอเควันนี้เป้าหมายของเรา จะได้จบลงในวันนี้ อาสามสองของฉัน ฉันมาหานายแล้ว อาสามสองอยู่ตรงไหนกันนะ หมดไหนอะนี่นี่หมดนี้นี่ไง Oh my god อาสามสองของฉันเจสเตอร์ ใช่ปะ แมนปะ เลื่อนดูไม่ได้ เชี่ยมอเตอร์ไซค์ เนี่ยคันนี้คันนี้มัน drift ได้นะใน จี ที เอ ออนไลน์นะท่านผู้ชม อันนี้ ซี แปด โอ้โห แพงเกิน สี่ล้านห้า what the fuck มา ถึงเวลา เราต้องซื้อแล้วแหละ สีแดง สีไหนดีครับท่านผู้ชม สีขาว สีแดงเท่ดี นี่สีแดง เท่ดีนะครับผู้ชม เอาด้านบนดำแล้วกัน อย่างนี้ ปรับสีได้นี่ใช่ปะนี่ไง แดงอย่างนี้เลย โอเค ป่ะ ถึงเวลาแล้วท่านผู้ชม เราต้องซื้อแล้ว ฮึบ เอ่ออะไรเนี่ย เรียก โอเค หนึ่งสองสามฮึบ เรียบร้อยท่านผู้ชมอาสามสองลงมาแล้วโอ้โห เอาว่า ตึงตึง ตึงตึงครับตึงตึง เก็บรถตรงไหนอะ เก็บรถได้ปะ อุ้ยชนอุ้ย ไม่นะอาสามสองชั้นเจิมเรียบร้อย <laughs> เออสองก็เจิมเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเก็บก่อนท่านผู้ชม เย็ดแรงด้วย เจิมเจิมนี่ชนป้ายท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเก็บก่อนท่านผู้ชม เย็ด เอาว่า ตึงจัสตึงจัสว้าวดีมาเลยเว้ย เอารถ อาร์ สามสอง ของเราออกมา อยู่ไหน ดูซิ นี่ไง อาร์ สามสอง ของเรา นี่หล่อจัดท่านผู้ชม หล่อจัดนี่ อาร์ สามสอง ผิดตรงที่ว่าเขาเอาโลโก้ออกนี่แหละ เหมือนเขาจะมีปัญหาเรื่องนี่แหละไฟเอ็ม ขอโทษครับ <laughs> ตัดหน้าก็เฉยเชื่อ วือเป็นรอย ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เอตรงที่แบบว่า เขาแต่งรถกันตรงไหนวะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนนะกันทุกคน เย้เสียง เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ค่อยได้ยินเสียงว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ปรับปรับปรับเสียงแป๊บ เย้ เสียงโบ เสียงโบเสียงโบ นี่นี่เดี๋ยวปรับเสียงรถ ปรับนี่ตรงนี้ปะ นี่ ไงเอาวะ เย้เสียง แต่คอมก็ตุกว่ะ ตำรวจตำรวจ เย้เบรกดีด้วยเบรกดีด้วย เดี๋ยวจัด นี่เหรอ ซ่อมภายนอก เจ็ด ทำไมเมืองเขาไปทำช่างอะไรเงี้ย รวยเกินเหรอ อยากเป็นช่างเหมือนกันนะท่านผู้ชม อยากเป็นช่างอยากเป็นช่าง เติมพัน ซ่อมรถ เช็ดสภาพเช็คสภาพรถ เช็คทำไมอ่ะ นี่เท่เท่ แต่งรถตรงไหนอ่ะ เก็บ เกือบอะไรอ่ะ เช็ดรถ มาแต่งตรงไหนวะ แต่งตรงนี้บ่ แต่งรถตรงไหนอะท่านผู้ชม ไม่รู้เรื่อง อ๋อนี่ไงโอ้โห ที่แต่งรถอยู่นี่โอ้ อยากแต่งเครื่องตอนเนี้ย เบรกเบรกก็พอใช้ได้อยู่อันนี้โบปะ เดี๋ยวดูก่อนดูไปเรื่อยๆนะผู้ชม เดี๋ยวเราเจอแล้ว อันนี้นิสสันเนาะอ่าเลขเก้าสิบ ท่านผู้ชม แต่ว่าเราจะหาอันนี้อยู่หาอันนี้ดิสโมท่านผู้ชมนี่ไงดิสดิสโม นี่ไงดิสโมท่านผู้ชม นี่ไงดิสโมจัดเลย แต่งล้อก่อน แล้วก็สปอยเลอร์ท่านผู้ชม สปอยเลอร์ <coughs> จัดเลยตัวนี้แหละ เกิดหน้า เอ๊ะเขาเรียกอะไรนะบางโคน เพลงมากเลยอ่ะ โชว์ก็ได้ไปแค่นี้แหละอ่ะพอพอเลย พอเลยท่านผู้ชม <laughs> แค่นี้พอ เนี่ยแค่นี้ก็หล่อแล้วท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวไปเก็บก่อน เอ๊ะเอาวะ เก็บเก็บเก็บ นี่เรียบร้อยท่านผู้ชมเอาว่ะ เดี๋ยวเราไปขี่เล่นท่านผู้ชม เดินสักที่ในเมืองแล้วกันเพราะว่าในเมืองไม่ไหวจริงๆเลย คอมจะระเบิด เดินสักที่กันท่านผู้ชม ดูดิดูดิดูดิกระตุกจัด ลงเมืองนี่ไม่ไหวจริงๆ อย่าหาเลยอย่าหาอย่าหาแบบว่าไปจกปงจกปูน ไม่น่าจะไหวนะท่านผู้ชม ไม่ไหวแน่นอนนะ นี่เหินเหิน นั่นไง เหิน จมดินไหมล่ะคุณ <laughs> เออ เหินท่อเหินท่อปะเหินท่อปะ พาไปเหินท่อท่านผู้ชม เหินสะพานท่านผู้ชมสะพาน เออเหินขึ้นสะพานอ่ะ เออ นี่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 ไงนี่ไง เดี๋ยวดูซิว่าเราจะเหินขึ้นได้หรือเปล่านะท่านผู้ชม เอาไม่ขึ้น โอ้อะไรเนี่ย โอ้พังเลย <laughs> หลังลง เรียบร้อย หลังลง เนสเลยเนสสมกอกเลย <laughs> พีเลย ต้องเก็บเงินมาแต่งแล้วท่านผู้ชม เออ แย่ละ เออชนพัง เรียบร้อยครับ จากดีๆพังเรียบร้อยฮะเออ ทำไงทีเนี้ย ทำไง <laughs> เรียบร้อย ฮะพี่น้องประชาชน ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปโรงพยาบาลครับประชาชนเอาทุยพูดอะไรไปเนี่ยเอาปากกาเอานี่ไง นี่ไงครับ เนี่ย มีคนขายตรงนี้อยู่อุ้ยดีมาก <laughs> นี่นะเงินเงินเงินเราเหลือดีนะ มีคนขายตรงนี้อยู่อะทุกผู้ชมเอามา เกือบแล้ว ดีนะ เกือบเกือบตุยเย่ เกือบไม่ได้ขับ <coughs> ไม่น่าจะได้จกปูนะท่านผู้ชม ไม่น่าไหวอ่ะ เจ็ดสองร้อย ขนาดไม่ได้แต่งก็สองร้อยแล้วท่านผู้ชม สองร้อยอัพ แรงมากเลย สองร้อยสี่สิบ เอาว่ะ สองร้อย เวลาลงเนินเนาะท่านผู้ชมน่าจะสองร้อยสิบเก้าขึ้นอ่ะสองร้อยยี่สิบขึ้นอ่ะ นะท่านผู้ชม เอาว่ะ รัดเข็มขัดไว้ก่อน เดี๋ยวตาย ต้องเหินตรงนี้แล้วปะ นี่เหินตรงนี้เลย เจ๋นิ่มจัดนิ่มจัด นิ่มยังไงวะ <laughs> นิ่มยังไงวะ เอาเอาเอา เจ็ดเอาวะแรงจัด วู้ฮู้ อ่ะสามสองมาแล้วจ้า ผมว่าจะตีคอนนะท่านผู้ชม ค้อนมัน ไม่น่าจะยากเนาะมันไม่มีแตกอันนี้ พวกนี้มันน่าจะมีแตกอะมีเหรียญ <laughs> อันนี้ด้วย เหรียญเหรียญอะไรเหรียญแห่งความซวยนะท่านผู้ชม <coughs> ใช้เพชร ใช้เพชรฟ้าเจ็ดเพชร แท่งเหล็กสามร้อยแล้วก็บัตรตีอาวุธสอง นะแล้วก็บัตรดำเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูของเรา เรามีห้าเม็ดแล้ว เงินแดงใช้เงินแดงห้าพันด้วยนะท่านผู้ชม อืม ตอนนี้เพชรของเราขาดสองเม็ดนะท่านผู้ชม อืม สองเม็ด โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วท่านผู้ชมไป ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ภารกิจของเราก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะท่านผู้ชม ก็น่าจะไม่มีอะไรละก็ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ม่อด้วยนะครับผมโอเคช่วยกดใจช่วยกดไลค์ด้วยนะเออกดใจอะไรไม่ใช่ TikTok <laughs> โอเคถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายครับ